สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากนะครับ ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับที่จะมาห่อกระดาษให้กับฝรั่งกิมจู เพื่อไม่ให้ผิวของฝรั่งไหม้นะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เผื่อผมจะได้นำไปปรับปรุงให้การห่อดีขึ้น แล้วก็ทำให้ผลฝรั่งนะครับ ไม่เกิดความเสียหาย อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้จะห่อนะครับ ก็จะมี กระดาษ เอ สี่ นะครับ ที่ใช้งาน มาแล้ว แล้วก็มีทั้งกระดาษหนังสือพิมพ์ ซึ่งตัดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแม็กเย็บนะครับ การห่อผลนะครับ ก็จะใช้ถุงหิ้วธรรมดานะครับ เป็นถุงใสขนาด หกคูณสิบสี่ เพื่อที่จะให้เราสามารถมองเห็นฝรั่งตอนที่เขาแก่เต็มที่ได้นะครับ การห่อก็ พันสองรอบนะครับ ตอนที่เราพันถุงเนี่ยจะต้อง ให้ตรงเนี้ยนะครับแน่น เพื่อไม่ให้มีมดมีแมลงเข้าไปนะครับ ไม่งั้น เขาก็จะเข้าไปทำลายผลเราได้นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ตรงนี้ตัด เอาที่เรา ใส่เข้าไปตรงขั้ว ผลตรงนี้ได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ อ่านี้นะครับ พับแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ หนีบไปเลยครับหนึ่ง แล้วก็หนีบ หนีบตรงไหนอีกหนีบตรงนี้อ่ะโอเค หนีบไปเลยหนึ่ง เป็นสองที่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ห่อฝรั่งเรียบร้อยหนึ่งลูกนะครับ กิ่งหนึ่งผมก็จะเอาไว้ หนึ่งลูกนะครับ กิ่งละหนึ่งลูก เดี๋ยวจะห่อลูกนี้ต่อนะครับ กระดาษ เอ สี่ ใช้สองแผ่นนะครับ อันนี้ก็ตัดมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ดึงให้ติด ตรงนี้นะครับ แล้วก็พับนิดนึง ติด หนึ่ง อ่ะตรงไหนดีอ่ะตรงนี้สองโอเค นี่คือต้นที่ห่อกระดาษเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูดีไหมครับ ก็ก็ไว้ กิ่งละหนึ่งลูกนะครับ กิ่งละหนึ่งลูก เพื่อความสมบูรณ์ของผล นะครับ ก่อนหน้านี้ผมโน้มกิ่งเอาไว้ ตอนนี้เขาจะมียอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ทำให้เรามีฝรั่งชุดถัดไปนะครับ โน้มแล้วก็เอาไม้นะครับ เอาเชือกผูกไว้จริงๆ เชือกก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยวจะหาเชือกใหม่นะครับ มาผูก อันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นถัดไปเลยนะครับ รุ่นรุ่นนี้ก็นี่มีลูกออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ